เป็นไปได้หรอดีๆคอสายด่วนได้จัดให้ เป็นไปได้หรอเมื่อวานเจนุกนะเนี่ยเจนุกไปเชียงรายใช่ไหม ไปทำบุญทัดทอดกฐินที่เชียงรายมาก็ได้มาประมาณ 50-60 ใบ เมื่อวานนะเมื่อวานป้า เห็นยายนะคะยายแก่ๆเจนุกนั่งกินข้าวอยู่ยายแก่ๆนะเดินมาแบบแก่ๆเจนุกก็เรียกมาซื้ออุดหนุนลอตเตอรี่ยายเขา ได้มวด43ใบนะคะรวมเป็นทั้งหมดน่าจะ100ใบเกือบ100ใบนะคะก็ สนับสนุนให้ทุกคน ซื้อลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนี่นะคะก็ อ่ะโอเคมาสายด่วนพร้อมไหมสายด่วนสายด่วนเจนุกนะทุกคนสายด่วนอ่ะคนที่เป็น FC สายด่วนจะรู้ว่าตามแต่3ตัว ไม่ต้องตัดเล่นมันเยอะถ้าตัดเล่นเกินเยอะคือเล่นเฉพาะ3ตัวไปเลย ชอบตามกี่กับก็ได้6กับหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่หรือใครหาซื้อลอตเตอรี่ได้ก็ซื้อนะคะแล้วก็ อ่ะสายด่วนก็คือตามนั้นตามแต่เฉพาะ3ตัวเท่านั้นนะ โอเคมางวดนี้นะชอบ67กับ79 67 79ชอบมากๆลองมาก็จะเป็น70 71 60 61ประมาณนี้ นะคะก็ เฮ้ยขอให้วันนี้มาเถอะมาบนล่างไปเลยจบ เนาะอ่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะ หรือใครจะเข้าบ้าน VIP ตลอดชีพก็บอกได้นะนี่ นะคะก็ นี่ เกือบ100ใบอยู่ที่เจนุกนะคะต้องมีสักใบนี่แหละที่เป็นรางวัลที่1เกือบ100ใบอยู่ที่ฉัน เกือบ100ใบอยู่ที่ฉันเกือบ100ใบอยู่ที่ฉัน อ่ะมาแป๊บเดียวนะแล้วเดี๋ยวก็ลงละนะคะอ่ะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นงบน้อยนะคะ งบน้อย อันนี้คืองบน้อย นะคะอันนี้ก็จะเป็นงบน้อย อ่ะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวย ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยมาค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าวันนี้สายด่วนเข้าอ่ะ ฉันชอบนะถ้าชอบสายด่วนนะฉันชอบ867 967 760 790นะชอบ ตามเฉพาะ3ตัวนะคะสายด่วนเจนุคือเฉพาะสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยไม่ตามอื่นเลยตามเฉพาะ3ตัวกับสายด่วนเพราะว่ามันก็แบบไม่ได้แบบว่าเยอะโอเค ขอให้โชคดีนะ ขอให้วันนี้เป็นวันของเรานะคะ